ที่บอกว่า
หม่อมฉันม่านฟ้าถวายบังคม
ชนบทไม่รู้ประชาธิปไตย มานั่งใกล้ๆ
มาพบ แม่สาวตากลม ที่งามสม ประกอบ กูมีระเบียบ อยู่ในระบอบ ก็คือไม่ชอบผู้หญิง
เขาไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบผู้หญิงจริงด้วยโล่งใจ
กูไม่ใช่ชาย ใจเปาะ จะให้มึงเกาะเหมือนปลิง
อยู่ดีๆมาด่ากันได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพอเขาบอกไม่ชอบปุ๊บเขาให้นำกลับคืนองค์หญิงไม่ต้องกลัวพี่ค่ะ
ดูกันดี
หมายความว่ายังไงกัน
กลับเมืองเรา พวกไม่ชอบแล้วผู้หญิงอ่ะ
ไม่ชอบ เจ้าฉันชอบกระเทย
เฮ้ย
ไม่ชอบดู
ท่านผู้ดู คงรู้เห็น จงจำไว้เป็นตัวอย่าง ท่านอย่า เอาสัตว์ไม่หา
อุ้ย
ปากดี
งนั้นขึ้นไปวางบนหิ้ง
อีตอนสักเน้นเหลือเกิน
ทำเป็นเป็ด ไม่รู้จักใคร ทำเป็นไก่ ไม่รู้จักขัน ทำเป็นช้าง ดึกดำบรรพ์ชนิดที่มันย่อย ทำเป็นหงส์ไม่รู้จักหางทำเป็นช้างไม่รู้จักเชือกเขาเอาผู้หญิง มาให้เลือกแต่กลับไม่เลือกผู้หญิง สงสารจินดา ราคาแสน จะขึ้นไปแขวน คอลิง
ปากดีนะ
ไม่รู้จักรพรรดิพนมไพรซะอีกแล้ว
กูจักรพรรดิ พนมไพร
เริ่มดุแล้ว
เป็นเจ้าชายทรชน ไอ้เรื่องผู้หญิง ให้กูไม่สน เพราะกูมันคน ใจสิง ต้องทำให้เป็น เยี่ยงอย่าง สำหรับอีนาง ทำนั้น เดี๋ยวกูจะมอบ ของขวัญ ให้เป็นรางวัล สักสิ่ง เชิญไปบรรทม กับยมทูต ให้ท่าน พิสูจน์สาวสิ่ง ในเมื่อท่านมอบให้ข้า ก็ขอรับไว้ด้วยใจก็แล้วกัน
องค์หญิง
มาคุย
พะยะค่ะ
ฆ่าพวกมันให้เรียบอย่าให้เหลือรอดไปได้แม้แต่คนเดียว
อ้าว ตายหนีหนาวไปแล้วคน
ข้าไม่นึกเลย ว่าเจ้าจะมีใจโหดร้ายอย่างนี้ องค์หญิงม่านฟ้าคือสิ่งสำคัญที่สุดในแสนหวี แต่เจ้ากลับฆ่านางเสีย เห็นทีว่าชีวิตนี้ข้าไม่มีองค์หญิงม่านฟ้าข้าคงอยู่ไม่ได้ ข้าจะยอมตายเพื่อนาง
คิดอะไรอย่านึกว่าข้าไม่รู้ คิดจะเอาผู้หญิงมาผูกใจข้าไอ้หน้าโง่เข้ามา
ได้
คิดหน้าสู้เลยอายน้อย มีแต่ตายกับตาย พระราชบุตรจักรพรรดิพนมไพรกำลังเป็นกษัตริย์รุ่นกำลังห้าวหาญในการรบ เอาชีวิตมาตายเปล่า ไปแล้วคน
ติดตาม